สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง พระเอกหน้าตี๋ตามจีบแอร์ภัณฑิลา ขอค่าแท็กซี่ทุกครั้งแต่รวยแล้วกลับเชิดใส่ ล่าสุดเสน่ห์ความสวยของสาวแอร์สมัยเรียนมหาลัย ไปตกพระเอกหนุ่มหน้าตี๋คนหนึ่งเข้างานนี้สาวแอร์ก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านรายการแฉว่า ตอนนั้นเขาชอบมาหาที่มหาวิทยาลัยบ่อยๆ แต่พีคที่สุดคือมาหาเราแล้วเรียกเราลงไปรับ ซ้ำยังบอกให้ควักตังค์จ่ายค่าแท็กซี่ให้อีกด้วย ตอนนั้นก็คิดว่าใครให้มึงมาไม่ได้โทรเรียกมาเลย ก็งงมากแต่ก็ต้องจ่ายให้เขาไป พีคยิ่งกว่านั้นบางครั้งเรานั่งอยู่กับเพื่อนกำลังกินข้าวเหนียวไก่ปิ้งอยู่ ผู้ชายคนนี้ก็เข้ามาแย่งเพื่อนเรากิน และทุกครั้งที่มาหา ถ้าไม่ให้เราส่งบ้านก็ต้องเป็นเราที่ให้ค่าแท็กซี่เขาไปครั้งละ500 บาท ซึ่งมันมี2วิธีที่จะให้เขากลับไปคือ ไม่เราไปส่งเขาก็ให้เงินเขากลับไป ซึ่งหนุ่มหน้าตี๋คนนี้เคยอยู่ในวงการมาก่อน แต่ตอนนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ผลงานเขาก็มีมากมาย เคยเล่นซิทคอมมาก่อนด้วย และวีรกรรมไม่ธรรมดา หนุ่มคนนี้ทำพฤติกรรมเหล่านี้กับนางเอก ผู้หญิงคนอื่นๆอีกหลายคน ซึ่งหนุ่มคนนี้เคยมีแฟนเป็นระดับนางเอกมาแล้ว ซ้ำยังทำเขาน้ำตาตกอีกด้วย และช่วงหนึ่งหนุ่มคนนี้เคยเป็นพระเอกดัง แอร์ก็ได้มีโอกาสเจอกันอีกครั้ง ก็พูดคุยถามสารทุกข์สุขดิบกัน แต่หนุ่มคนนี้กลับเชิดใส่ พูดอวดร่ำอวดรวย จนสาวแอร์คิดในใจว่ามึงเอาเงินค่าแท็กซี่กูคืนมาเลย ทำมาเป็นรวย